Hello what's up guys โอเค ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Roblox เนาะใน map Anime Vanguard นั่นเอง อ่ะ ก็คือตอนนี้ใน map Anime Vanguard อ่ะ มันมีอัปเดตใหม่เข้ามา โอเค ก็คือเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนเลยเนาะ เมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้วน่าจะประมาณตอนตี 2ตี 3นี่แหละ โอเค อัปเดตหลักๆก็คือเขาจะ reset leaderboard เนาะ แล้วก็อัปเดตเป็น 2.0 อะไรประมาณเนี้ย โอเค แล้วเขาก็จะถอดไอ้ตัวเจ้าเรนโงคุออกเนาะ ก็คือด่านแมงมุม ด่านป่าแมงมุมนั่นเอง แล้วเขาก็จะมี new exclusive ใหม่เนาะ ก็คือเป็นตัวละครใหม่เข้ามาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมี raid boss ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ raid boss ใหม่รวมถึงตัวละครใหม่ 3 ตัวเนาะ ก็คือตัวละครจากอนิเมะเรื่อง JoJo เนาะ ส่วนอันนี้มันเป็นอัปเดตที่แล้วเนาะ ก็คืออัปเดตดาดาดัน อันนี้น้องเจจะไม่พูดถึงแล้วกัน มันเป็นอัปเดตที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตล่าสุดกันเลย เดี๋ยวเราจะไปลองเปิดกาชาเนาะ เปิดหาเจ้าตัว mythic ตัวใหม่เนาะ อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะได้ครบทั้ง 3 ตัวหรือเปล่า เพราะมันมีตัวละครใหม่เข้ามา 3 ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเปิดกาชาเนาะ ก็ก่อนที่น้องเจจะมาอัดคลิปอะนี่ไง เห็นปะตัวละครใหม่ เห็นปะเห็นเบสซิ่งมันปะโคตรเท่อะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครหน้าตู้ก่อนว่ามันมีตัวอะไร นั่นไงมันมีตัวกิโลเหรอ จิโร่เออ จิโร่กิโร่แล้วก็ตัววาเลนไทน์เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันมีตัวละครในนี้เข้ามา โอเค จอห์นนี่ มันมีตัวละครจอห์นนี่เข้ามา ไม่รู้ว่าน้องเจเรียกถูกหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ตัวใส่หมวกอะกิโลกิโลหรือแล้วก็ตัวน่าจะเป็นคุณป้าว่าคุณป้าวาเลนไทน์เนี่ย แล้วก็ตัวเนี้ยจอห์นนี่ จอห์นนี่น้องเจยังเปิดไม่ได้เนาะแต่ว่าสองตัวตัววาเลนไทน์กับตัวกิโลอะน้องเจลองเปิดแล้วมันเปิดได้ไปแล้วลองเปิดนอกรอบไปแล้วมันได้ไปแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่องดาดาดันเนาะ มันต้องไปลง raid boss แล้วก็เก็บตัวไอตัวที่เอามาใช้ในการเปิดกาชา มันต้องไปลง raid เนาะ มันถึงจะเปิดได้แล้ว อะไรประมาณนี้ โอเค เนี่ยมันจะเป็นลูกไฟสีฟ้าที่ใช้ในการเปิด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เพชรใช้ gem ในการเปิดเนาะ ก็คือ 3 ตัวละครใหม่ที่เข้ามา เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันเลยว่าเราจะได้ตัวจอห์นนี่หรือเปล่า โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเปิดกัน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราได้ตัวใหม่มาแล้วกี่ตัว แล้วตอนนี้เพชรเราเหลือไม่เยอะด้วยเหลือแค่ 84,000 เอง ก็เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดูเนาะว่าเราจะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่าอ่ะ ไปเปิดกันเลยน้องเจอยากได้ตัวจอนนี่แล้วกันมันจะได้ครบทั้ง3ตัวเนาะตัวที่เข้ามาใหม่ โอเค ไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็เปิดไปเรื่อยๆ มัน มีการันตีนะการันตีที่400เห็นปะ แต่ว่ามันสุ่ม3ตัวไงมันก็ค่อนข้างที่จะออกยากเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะได้ตัวนอกตู้ด้วยเนาะนอกตู้ในที่นี้หมายถึงว่า ตัวที่ไม่ได้อยู่หน้าตู้อะไรประมาณเนี้ยโอเคเพราะตอนนี้มันมีหน้าตู้อยู่3ตัวเนาะก็คือมีโทโดอ่ะแล้วก็กิโล แล้วก็ตัวจอนนี่เนาะโอเคแต่ตอนนี้น้องเจอยากได้ตัวจอนนี่ เพื่อที่จะได้ครบ ในอัปเดตเนี้ยตัวใหม่จะได้ครบอะไรประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเปิดตัวเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองลง raid บอสใหม่เนาะว่ามันจะยาก ง่ายขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย น้องเจยังไม่ได้ลองเล่นก่อนนะครับก็คือมาเล่น พร้อมกับคนดูทั้งบ้านเลยแล้วกัน ให้ดูไปพร้อมกันเลยว่ามันยาก หรือว่ามันง่ายขนาดไหนเพราะว่า ตัวละครที่เซตไว้อะ มันเป็นตัวละครใน อีเวนต์เก่าเนาะ ก็คืออีเวนต์คุซุนะอะไรประมาณเนี้ย raid บอส คุซุนะอะไรประมาณเนี้ย โอเค อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยเปิดมา การันตีไปแล้วรอบนึง ได้ตัวซาสึเกะมา ซาสึเกะน้องเจมีเยอะแล้วเนาะ อ่ะ โอเค ไม่ได้เลยครับตอนนี้แย่อยู่ แย่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูในกระเป๋าแล้วก่อนดีกว่าเผื่อบางทีเรารีบกดอะเนาะแล้วมันเด้งเข้ากระเป๋าไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย อุ้ยเพชรใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเหลือ 60,000 กว่าเอง ใช่เปล่าเหลือ 60,000 หรือ 60,000 โอ้โหแย่เลยเฮ้ยได้ซูซูเกะแล้วเห็นปะเฮ้ย ใช่เปล่าเมื่อกี้เนี้ย หรือว่าไม่ใช่ โหได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ หลุดเลทตลอดเลย ออกยากเหมือนกันนะเนี่ยตัว หน้าตู้เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ตัวที่อยู่ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวเราลองดูในตู้ก่อนเผื่อเราได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยเราได้แล้วนี่ เราได้ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ได้2ตัวเลย โอเคอ่ะทีนี้เราก็ได้ครบแล้วตัวใหม่3ตัว unit ใหม่3ตัวหรือว่าตัวละครใหม่3ตัวเราได้ครบหมดแล้วเนาะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองดู EVO เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าเราสามารถจะ EVO ได้ไหมอะไรประมาณนี้ทั้ง3ตัวเนี้ย มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันสามารถ EVO ได้ไหมอะไรประมาณถ้าเกิดว่ามัน EVO ได้เดี๋ยวเราก็จะ EVO กันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปดู ไป EVO ดูก่อน โอเค เอ้ามันมีเพื่อน ชาวต่างชาติเข้ามาจอยในห้องเดียวกัน เพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย โอเค ยังไงเห็นปะ เขาทักทายเราเห็นปะ แล้วเดี๋ยวเรา รับ เกมเพิ่มก่อนเพราะว่าเราเปิดคอลเลกชันได้เพิ่มมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราคุยกับเขาก่อน เขาชอบตามผมมาเล่นด้วยนะก็คือแบบเขาเป็นเพื่อน ชาวต่างชาติที่ เวลาเห็นผมเล่นแบบไหนเงี้ยเขาก็จะกดจอยเข้ามาตลอดเลย โอเค อัธยาศัยเขาดีมาก เดี๋ยวเขาน่าจะชวนผมลง raid boss นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่เข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดู trait reroll ที่ว่าเรา จะสามารถ reroll ให้ตัวไหนได้มั่งโอ้โหไม่มีเลยครับ trait reroll <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดู EVO ก่อน ว่า3ตัวละครใหม่ที่เราเปิดได้มามันสามารถ EVO ได้สัก1ตัวไหม ว่าน้องเจไม่ได้ฟาร์มไว้ด้วยดิ อุปกรณ์ที่ใช้ craft อะพวก material ต่างๆ เอ้ยนี่ไงมันขาดดวงตาเห็นปะ ขาดดวงตา แล้วก็ไอตัวเพชรสีเขียวเนาะ ดวงตานี้มันต้องไป เล่นด่านไหนอะน้องเจยังไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวเราลองไปดู raid boss ก่อนเผื่อมันมีให้แลกอ่ะเผื่อมันมีให้แลกในร้านค้า raid boss อ่ะเดี๋ยวเราลองดูตัวชอนนี่ก่อน ชอนนี่ก็เฮ้ยมันก็ใช้ แสดงว่าทั้ง3ตัวนี้มันน่าจะ แลกของ EVO ในร้านค้าหรือว่าใน shop raid boss นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอ่ะเดี๋ยวเราลองดูคนนี้ ไอตัววาเลนไทน์ตัวเนี้ย เห็นป่ะมันก็น่าจะใช้ของที่ แลกใน shop raid boss อ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งไปลอง raid boss ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเราลองไปคุยดู boss event เอ้า boss event ซูคุนะยังอยู่เลย บอสอีเวนต์สุคุนะน้องเจยังไม่ได้แลก trade reroll นะ ก็คือยังไม่ได้ฟาร์มเนาะแต่ว่าแลกไอ้นี่มาแล้ว ท่านั่งบัลลังก์อะ ท่าเต้นอะท่าเต้นที่เป็นท่านั่งบัลลังก์แลกมาแล้ว ส่วนตัวบอสอีกิตก็แลกมาแล้วเหมือนกัน หมายถึงว่าแลกท่านั่งแล้วก็ trade reroll เนาะเห็นว่าศูนย์เหลือศูนย์ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู raid boss ใหม่ที่เข้ามาเนาะ อันนี้มันเป็น shop ของดาดาดันไอพวกนี้มันน่าจะเป็นของ EVO ตัว unique หรือว่าตัวละครจากอนิเมะเรื่องดาดาดันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู raid boss ใหม่ที่เข้ามา อันนี้มันน่าจะเป็นของดาดาดันหรือเปล่า เพราะว่ามันมีตัว สุ่มกาชาที่เป็นลูกไฟสีฟ้า อันนี้น่าจะเป็น raid boss ใหม่ที่อัปเดตล่าสุดเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น raid boss ใหม่ เดี๋ยวเราลองไปลงอันนี้ดีกว่า เพื่อที่เราจะได้ของ เอาไปแลกใน shop เนาะ รวมถึงเราจะไล่ดูว่า มันมีตัวละครอะไร drop ใน raid boss act สุดท้ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดู เดี๋ยวเราชวนน้องคนนี้ ชาวต่างชาติคนนี้ลง raid boss กับเรา นั่นไงเขาชวนเราพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปลง raid boss กันเลย โอเค เริ่มตั้งแต่ act 1เลยนะครับ เอ้าทำไมมันเด้งมาตรงหน้าล็อบบี้อะ หรือว่ามันเป็น bug เห็นไหมเรากดสตาร์ทเลย โอเค ก็น้องเจจะเล่น ไปทีละ act เนาะ act 1 act 2 act 3เอาเท่าที่ไม่ไหวอะถ้าเกิดว่าไม่ไหว เดี๋ยวน้องเจ จะขอไป ปรับตัวละครเนาะ ก็คือตัวละครที่เซตไว้ตอนนี้มันเป็น ตัวละครที่เล่นไว้ตั้งแต่ raid boss ที่แล้วก็คืออีเวนท์ที่แล้วเนาะ อีเวนต์สคุนะอะไรประมาณนี้ ตั้งแต่อัปเดตที่แล้ว อัปเดตก่อนหน้า ดาดารันอีกอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอัปเดตล่าสุดเนี้ย อัปเดต 2.0 เนี้ย อัปเดตอนิเมะเรื่อง JoJo เนาะอะไรประมาณนี้ มันน่าจะใช้ตัวละคร ตัว หมายถึงว่าตัวละครที่เซตไว้มันน่าจะเป็นตัวอื่น เพราะว่ามันมีการแพ้ธาตุไม่แพ้ธาตุด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ เอาเกมมัน lag อะ โอเคอ่ะตอนนี้ เหมือนมัน ping อะเหมือนมัน lag มากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอวางตัวเงินก่อนเนาะ Speed Wagon อ่ะเราวางไปแล้ว โหแหลกมาก จะเล่นได้ไหมเนี่ย โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปเนาะ มันเป็นช่วงโหลดเกมเข้ามาด้วยมันจะแหลกนิดนึงเพราะว่าน้องเจอัดหน้าจอด้วยไง อะไรประมาณเนี้ย โอเค อ่ะ หายแหลกแล้ว โหปิงมาก โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ wave ที่ 19 แล้วเนาะ raid บอสใหม่มัน 20 wave เนาะ มันมี wave ตอนนี้ wave ที่ 20 แล้ว ก็คือ wave สุดท้ายแล้ว บอสมันกำลังจะเริ่มออกมาแล้ว ก็คือตัว damage หลักๆที่เอามาใช้ มันเป็นตัว damage เก่าที่เซตไว้เนาะ ก็เป็นโกโจเหมือนเดิม เพราะว่าโกโจของน้องเจมี buff Monarch อะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้เราเล่นง่าย เพราะว่า damage มันแรงมากๆ แล้วก็ตัวที่2จะเป็นอาลูคาดเนาะ อาลูคาด buff จะเป็น Ethereal เนาะ Ethereal Ethereal แล้วก็ตัวที่ 3 จะเป็นจูเลียส buff จะเป็นบิดเนาะ ก็คือ มันจะตีไวไวตีไวมากๆ เพราะว่ามันลด cooldown อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวที่ 4 จะเป็นเบจิต้าเนาะ ก็คือตัวที่เซตไว้อะเบจิต้าโทจิ แล้วก็สปินวากอน ก็คือมันเป็นตัวที่เซตไว้ตั้งแต่ ลง raid บอส ตัวซากุนะเนาะ ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรประมาณนี้ เราก็ลองใช้ตัวเดิมดู เอ้ยมันก็จบได้นะ แต่ว่ามันเป็น act 1อยู่เลย มัน damage บอสมันยังไม่ค่อยมาก รวมถึงเลือด ตัวกิกกี้ด้วย รวมถึงเลือดบอสด้วยมันยังไม่ค่อยเยอะเนาะ เฮ้ยมันมีฮิวเลือดตัวเองด้วยเมื่อกี้เห็นปะ คนดูทางบ้านเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย มันเด้งเลือดขึ้นมา ประมาณหนึ่งเลยเห็นปะ โอเคตอนนี้เราก็จบ act 1แล้วเดี๋ยวเราจะ next ไป act ที่2เลยเนาะก็คือเล่น ไปจนกว่าเราจะไม่ผ่านอะไม่รู้ว่าจะ act 2จะผ่านหรือเปล่าถ้าเกิดว่า act 2ไม่ผ่านก็ต้องขออนุญาต ไปเซตตัวละครใหม่เนาะ โอเคอ่ะ เฮ้ยแล้วมันมีอะไรเข้ามามันมีอะไรเนี่ยสีเขียวมันคืออะไรอะ ถ้าเกิดว่าคนดูทั้งบ้านรู้ว่ามันคืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องเจก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่น Anime Vanguard เนาะ ก็คืออัปเดตล่าสุดหรือว่า อัปเดตก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคนดูทั้งบ้านรู้หรือว่าเข้าใจก็คอมเมนต์ บอกใต้คลิปได้เลยนะครับแนะนำกันเนาะโอเค อ่ะ เดี๋ยว Act 2จะขอวางตัว Spin Wagon ก่อนเนาะตัวเงินทั้ง3ตัว แล้วก็เดี๋ยวจะวางจูเลียส ไว้คอย slow เนาะเพราะว่า passive ของจูเลียสมันจะตี monster แล้ว monster จะติดสถานะแช่แข็งเนาะ มันก็ช่วยเรา slow บอสได้เพราะมันจะแช่แข็ง ตัวกิกกี้ให้เราอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่สิมันไม่ได้ slow มันติดสถานะแช่แข็งน้องเจพูดผิด ขออภัยขออภัย เห็นว่าน่ะเห็นว่ามันติดแช่แข็งแล้วมันจะหยุดนิ่งพักหนึ่งอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราขออัพ Spin Wagon ให้ตันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางตัวโกโจแล้วก็ตัว อาลูคาร์ดเนาะ ช่วยทำ damage โอเค ไว้คอยตัดเลือดด้วยเผื่อในกรณีที่ monster มัน regen เลือดตัวเองอะไรประมาณนี้ โอเค แต่จูเลียสอะ มันเป็นตัว ไอ้นี่เนาะหมายถึงว่าตัว game pass อะเนาะ ก็คือมันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับมันเป็น game pass ของ game pass ที่แล้ว น้องเจไม่แน่ใจว่าอัปเดตไหนอัปเดตที่2หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ต่อจากฮิมิโกะป่ะ ตัวเต้นอะตัวเต้นอะ เฮ้ยแล้วเขามีไอ้นี่ใหม่เข้ามาเห็นปะ ไอตัวถ้าเกิดตัวละครตัวไหนอะเราอัพจนมันมี skill กดอะ skill กดมันจะมาอยู่ข้างซ้ายจอเห็นปะ เราจะสามารถกดได้เลยเราไม่ต้องไปเลื่อนหา หมายถึงว่าเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวนั้นนะเห็นปะ ตรงตัว T เห็นไหม มันเป็น skill ของโกโจเนาะ ก็คือ skill หยุดเวลานั่นเอง เฮ้ยมันดีนะมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น น้องเจมองว่ามันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเอาเดี๋ยวน้องเจจะวางโกโจไว้ตรงนู้นเนาะเห็นปะ ข้างบนเห็นปะอย่างเท่ แล้วก็วางอลูคาร์ดไว้ข้างล่าง ไม่แต่ว่ามันน่าจะทำ AFK ได้นะ ถ้าเกิดว่า damage เรามันแรงพอ หมายถึงว่า act สุดท้ายอ่ะ มัน drop ตัว secret เนาะอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมีตัวหายากอ่ะ เดี๋ยวน้องเจจะมาลอง ทำ AFK เนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามันวาง AFK ได้ หมายถึงว่าทำ AFK ได้ เดี๋ยวน้องเจจะทำคลิปแนะนำเนาะว่าใช้ตัวละครตัวไหนบ้างในการทำ AFK อะไรประมาณเนี้ยโอเคเอาตอนนี้ ถึง wave ที่ 13 แล้ว เดี๋ยวเราจะวาง เดี๋ยวเราจะอัพโกโจให้ตันก่อนเนาะแล้วเกิดว่า มอนมันจะหลุดอะแล้วก็เดี๋ยวเรามาวางตัว จูเลียสช่วย อะไรประมาณเนี้ย วางตัวจูเลียสเพิ่มอีกสัก1ตัวหรือ2ตัวก็ได้ให้มันเป็น3ตัวเนาะ เพื่อที่มันจะได้ช่วย เราแช่แข็ง monster ได้อะไรประมาณเนี้ยโอเค น้องเจมองว่า Anime Vanguard อะ ภาพเขาทำออกมาสวยมากเลยนะครับ มันสวยนะน้องเจมองว่ามันสวยอะ หมายถึงว่าตัวละครแล้วก็ skill ของตัวละครอะไรประมาณนี้เห็นปะดู skill ของโกโจดิ ถ้าอย่างเท่อะ เดี๋ยวเราอัพอลูคาร์ดก่อนเนาะเพราะว่าโกโจเราตันแล้ว ก็คือ เราเล่นไปแบบไม่ต้องคิดอะไรอะเราเล่นไปเพลินๆอะเนาะ เล่นคั่นเวลาอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าตัวละครอะถ้าเกิดเราไม่รีบอะ เราเล่นไปเก็บเพชรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เปิดได้เพราะว่าตัวละครมัน ก็อยู่ในตู้นี่แหละหมายถึงว่าตัวละครพวก mythic เนาะ อะไรประมาณเนี้ย ส่วนพวกตัวอีเวนท์ที่อยู่ตาม raid boss ต่างๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเก็บอะเราก็ค่อยเก็บ ไว้ก็ได้เพราะว่า บางทีเขามีอัปเดตใหม่เข้ามาเงี้ยเขาก็จะเอาตัวละครเก่าที่อยู่ใน raid เก่า ออกแล้วก็เอาตัวละครใหม่เข้ามาใน raid ใหม่เนาะ อะไรประมาณเนี้ยเหมือนล่าสุดไงเขาเอา ไอตัวเรนโงคุออกไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย โอเค ตอนนี้ก็ถึง wave ที่20แล้วเนาะบอสกำลังจะมาแล้ว บอสออกมาแล้วกำลังจะเดินมา โอเค เห็นปะ จูเลียสช่วยเราแช่แข็งรัวๆเลยเห็นไหม เห็นปะ monster ไม่ได้เดินเลยเห็นปะ monster หลุดเข้ามาในวงปุ๊บหยุดชะงักทันทีเลยเพราะว่า จูเลียสมันแช่แข็ง monster ไว้เห็นไหม แล้วเราก็มีโกโจหยุดเวลาอีก ก็คือ monster มันจะไม่เดินหลุดออกจากวงเลย คือมันเดินมาหยุดเดินมาหยุดเดินมาหยุดแล้วก็ตายไป อะไรประมาณเนี้ยอย่างเฟี้ยว โคตรดีอ่ะ ตอนนี้บอส wave ที่ 20 ก็ตายลงไปแล้วเนาะ เหลือแต่ลูกน้อง หมายถึงว่ามอนกิกกี้ โอเค อ่ะ ตอนนี้ Act 2 ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อ Act 3 เลยเนาะ น้องเจไม่แน่ใจนะว่ามันจะสามารถเล่นได้ถึง Act ไหนนะ ตอนนี้ Act 2 ละ เดี๋ยวเราไป Act 3 เลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวาง ตัวสปินวากอนให้ครบทั้ง 3 ตัวก่อนเนาะ เพราะว่าตัวเงินมันสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นใน raid boss เนาะ เพราะว่า raid boss มันหลาย wave ไง หลาย wave ตัวเงินมันก็เลยสำคัญ แล้วมันมีบางตัว ถ้าเกิดว่าอย่างโกโจมันใช้เงินในการอัพ ถ้าเกิดว่าเราจะอัพตันมันใช้เงิน อัพค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ โอเค เราก็ต้องวางตัวเงินในการปั๊มเงินช่วย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวเงิน 2 ตัว มีตัวสปินวากอนกับตัว ทาคาโดล่าเนาะ ทาคาโดล่ามันจะเป็นตัวระดับ Legendary เนาะ เป็นตัวระดับ Legend ก็คือถ้าเกิดว่าเอาเราเข้ามา 2 ตัว มันจะทำให้เรา ปั๊มเงินได้ไวมากๆ โอเค ตอนนี้น้องเจก็วางตัว จูเลียตไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวน้องเจจะอัพตัวสปินวากอนเหมือนเดิมเนาะ ก็คือเราจะเล่นสูตรเดิม เราจะเล่นแบบเดิมไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า monster เลือดมันเยอะขึ้นใช่ไหม แล้วมันหลุดอะหมายถึงว่า มันเดินหลุดจากระยะของจูเลียตอะ หมายถึงระยะโจมตีของจูเลียตอะ เราก็วางจูเลียตเพิ่มอีก 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ได้ รวมถึงวาง น้องเจเอาเบจิต้ากับโทจิเข้ามาด้วยเนาะ ก็วางเบจิต้าช่วยก็ได้ หรือว่าวางโทจิช่วยก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้น้องเจน่าจะวางโกโจ ซาโตรุก่อนเนาะ โอเค เห็นไหมระวังจูเลียตเรียงกัน 3 ตัวให้มันช่วย แช่แข็ง monster เฮ้ยแต่เหมือน act ที่ 3อะ มันจะเลือด monster มันจะเยอะขึ้นนะ เห็นไหมเราไม่สามารถจบ ไม่สามารถฆ่ามันได้อะ มันเดินมาถึงกลางวงกันเลยเห็นปะ act นี้ไม่บางทีอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ผ่านไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปเซต เดี๋ยวเราไปลองเล่นแล้วก็ไปเซตตัวละครใหม่อะไรประมาณเนี้ย มันเพราะว่าเกมเนี้ยมันมีธาตุด้วยไง มันมีตัวละครที่แพ้ธาตุกันด้วยอะไรประมาณนี้ น้องเจไม่แน่ใจว่าด่านเนี้ยมันต้องเอาตัวละครในอนิเมะเรื่องเนี้ย มาเล่นหรือเปล่า เพราะว่าบางทีอะ ด่านแต่ละด่านอะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครจากอนิเมะตัว หมายถึงว่าเอาตัวละครจากอนิเมะนั้นๆมาเล่นอะ damage มันจะบวกเพิ่มมา แล้วเรื่องธาตุอะมันก็จะแพ้ทางกันด้วยเนาะ อะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้น้องเจมาเล่น ทำนองว่าทำไกด์ให้กับคนดูทางบ้านเนาะเพราะว่า ตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่เข้ามาอะไรประมาณนี้น้องเจก็มาลองเล่นให้ดูก่อนอะไรประมาณนี้เผื่อคนดูทางบ้านมาเห็นคลิปแล้วเห็น เฮ้ย Anime Vanguard เขาอัปเดตใหม่อะไรเงี้ยกลับมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมาเล่นมาจอยเล่นด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย โอเค น้องเจมองว่า act นี้ไม่น่าจะผ่าน เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่ง wave ที่13 wave ที่14เองเห็นปะ เลือด monster อะเราตีมันไม่ตาย เราตบมันไม่ตายเลยเห็นปะ มันจะเดินหลุดจากวงอย่างเดียวเลย หมายถึงว่า damage เรามันไม่พอไง เห็นปะ โอเคไม่เป็นไรเราก็ลองเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเกมมันมียากมีง่ายเนาะ เราอย่าไปซีเรียสกับมันเราไม่ผ่านแล้วก็ไปลองเล่นตัวอื่นไปลองปั้นตัวอื่นแล้วก็ลองกลับมาเล่นใหม่อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ไปดูช่องของยูทูบเบอร์ น้องเจไม่ซีเรียสนะครับว่าจะไปดูช่องของใครของท่านไหนหรือจะเป็นช่องของชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เราไปสามารถเราไปดูหาข้อมูลกันได้เลยอะไรประมาณนี้ เพื่อที่เราจะได้มาแชร์ความรู้กันเนาะ โอเค ไม่น่ารอดนะน้องเจมองว่า act 3นี้ไม่น่าจะผ่านเห็นปะ monster เดินหลุดวงไปแล้ว เดี๋ยวน้องเจต้องวิ่งไปวางตัว ตรงนู้นเนาะน่าจะเป็นโทจิกับเบจิต้าเนาะ เพราะว่าโกโจน้องเจวางได้แค่ตัวเดียว โอเคเห็นไหมมันมีตัวเดินหลุดไปตรงนู้นด้วย act นี้ไม่น่าจะผ่านเพราะว่าตอนนี้มัน wave ที่19แล้ว บอสยังไม่ออกมาเลยเห็นปะเรายังจัดการตัวลูกน้องไม่ได้เลยเห็นปะมันจะเดินหลุดเข้าไปข้างในแล้ว ไปลองอัพตัวเบจิต้าก่อน ไม่ผ่านอ่ะเบจิต้าเอาไม่ฆ่าไม่ตายด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเจไปทำคลิปใหม่ เดี๋ยวไปลองเล่นก่อนแล้วก็จะมาทำคลิปแนะนำคนดูทั้งบ้านเนาะถ้าเกิดว่ามัน AFK ได้เดี๋ยวเราจะมา ทำไกด์ AFK กัน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าน้องเจมาลองเล่นให้คนดูทั้งบ้านดู รวมถึงสุ่มกาชาให้คนดูทั้งบ้านดูด้วยว่ามันมีตัวใหม่เข้ามา3ตัวเนาะ ก็คือตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง โจโจ้ โห มันเรียกยากนะเดี๋ยวก็จะเป็นโกโจ เดี๋ยวเป็นนั้น โจโจ้ โอเคการ์ตูนเรื่องโจโจ้ อะไรประมาณนี้ ก็น้องเจฝาก ให้คนดูทั้งบ้านกด Subscribe แล้วก็กด ไลค์ให้คลิปด้วยนะครับ น้องเจจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ รวมถึงกดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่งด้วยเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าน้องเจ ลงคลิปใหม่แล้วอะไรประมาณนี้โอเค ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่า act ที่3เนี่ยน้องเจไม่น่าจะผ่านได้ เพราะว่ามันยาก เห็นไหม โอเค แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า